ห้า เหตุผลที่คุณควรเล่นเกม Animal Crossing New Horizons หนึ่ง อิสระในการสร้างและออกแบบ Animal Crossing New Horizons ให้โอกาสคุณสร้างและออกแบบเกาะของคุณตามแบบที่คุณต้องการ โดยใช้สิ่งของต่างๆ เพื่อสร้างบ้านพื้นที่สวนทางเดินและอื่นๆ อีกมากมาย คุณสามารถเลือกจัดวางสิ่งของในที่ต่างๆ ตามสไตล์และความชอบของคุณเอง นอกจากนี้ยังมีระบบแต่งตัวที่หลากหลายและสีสันสวยงาม ที่คุณสามารถปรับแต่งตัวละครของคุณได้ในแบบที่คุณต้องการ สอง สัมผัสกับธรรมชาติ เกม Animal Crossing New Horizons เป็นเกมที่นำเสนอแบบจำลองโลกแห่งการเรียนรู้จากธรรมชาติ คุณสามารถสำรวจเกาะและภูมิประเทศที่สวยงามมีท้องทะเลและอื่นๆ เพื่อให้คุณมีความสนุกสนานในการสำรวจสิ่งแวดล้อมและมิติของโลกที่เราอยู่ สาม การสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครอื่น ใน Animal Crossing New Horizons คุณจะได้พบกับตัวละครที่น่ารักมีความหลากหลายและน่าสนใจ คุณสามารถได้รับ quest จากตัวละครอื่นๆ และช่วยเหลือพวกเขาในเรื่องต่างๆ เกมยังเสนอประสบการณ์การแบ่งปันที่น่าสนใจกับเพื่อนๆ โดยสามารถเข้าไปเยี่ยมเกาะของเพื่อนๆ สี่ สร้างชุมชนและเครื่องมือออนไลน์ Animal Crossing New Horizons นำเสนอการเชื่อมต่อออนไลน์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ คุณสามารถเชื่อมต่อกับผู้เล่นอื่นทั่วโลกผ่านทางอินเทอร์เน็ต และสนุกกับกิจกรรมต่างๆ รวมกับผู้เล่นอื่นๆ เช่น การจัดงานเทศกาลการค้าขายระหว่างผู้เล่นและการแชทในเกม ห้า การผ่อนคลายและความสุขในการเล่น Animal Crossing New Horizons เป็นเกมที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นผ่อนคลาย และสนุกไปกับการเล่น ไม่มีความกดดันในการต้องทำสิ่งใดก็ตาม คุณสามารถเพลิดเพลินกับการปลูกผักตกแต่งบ้านตกแต่งเกาะ หาวัตถุดิบใหม่ และนั่งเล่นด้วยตัวละครของคุณในที่เป็นมิตรอย่างสบายใจ การเล่น Animal Crossing New Horizons จะช่วยให้คุณได้สัมผัสกับความสนุกสนาน ความสุขของการสร้างและการใช้ชีวิตในโลกแห่ง Animal Crossing ได้อย่างสมบูรณ์